ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ที่นี่บริษัทจัดหางาน Jewelry Generation ค่ะ
ค่ะ
คุณสนใจงานชนิดนี้เหรอคะ
ค่ะ
คุณต้องทำการ โอนเงินมาให้เราค่ะจำนวน100,000 บาทเป็นค่าสมัครงานในชั้นต้นค่ะ
100,000 บาทเลยเหรอคะ
ค่ะ แล้วคุณก็ไปกรอกชื่อที่อยู่ในเว็บไซต์ของเราค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
จากนั้นบริษัทของเราจะติดต่อกลับไปภายใน 3 วันค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณที่มาสมัครงานกับบริษัท Jewelry Generation ของเราค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะคุณน้อง โอนเงินให้พี่เราเหรอคะ
ค่ะพี่คะหนูโอนเงินให้แล้วนะ ฮะ
คุณน้องโดนพี่หลอกแล้วเหรอคะ ขอบคุณนะคะที่โอนเงินมาให้อีโง่ เอ้ย
โอ้ยเห็นไหมไม่ผิดทำไมล่ะ
อีโง่
ถึงยามห่าง จางรักไกล ถึงยามพลาก จากรักไป
หากน้องนั้นฟังอยู่ เธอจงเข้าใจ หากน้องนั้นฟังอยู่ โปรดเธอจงเห็นใจ มีได้ไหม จะร่ำจะรวย ด้วยการขอทาน
สำหรับข้อคิดนะคะ คืออยากให้ทุกคนเนี่ยรู้เท่าทันสื่อค่ะ ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยโดนหลอกแบบน้องอีโง่คนนั้น อยากให้ทุกคนเนี่ย ตั้งใจหางานทำที่สุจริตไม่คดโกงนะคะ และ อยากให้ทุกคนเนี่ย ตั้งใจเรียนค่ะ เพื่อพ่อแม่ของน้องเองค่ะ สวัสดีค่ะ